เดี๋ยวนะ ผมนึกถึงเกมสมัยก่อนที่แบบว่าเป็นหน้าเว็บแล้วให้เรากดคลิก <laughs> แต่เหมือนกับว่าเกมมันมี gameplay แค่นี้ทำให้คนเบื่อเบื่อเร็ว มันเป็นเกมแบบยุคก่อนเลยอะ ในคลิปที่แล้วครับ เราได้เล่น Terraria Tower Defense ไป แต่วันนี้ครับ <laughs> เราอยู่กับ Terraria Clicker ครับผม ก็ถ้าใครพบประสบปัญหาไม่สามารถซื้อ Terraria ได้จริงๆครับ ลองกดเข้า Roblox มาแล้วก็ search ในช่อง search ครับว่า Terraria เนาะบอกก่อนว่าไอ้ Terraria Clicker เนี่ยผมไม่ได้ search หา Terraria เลยนะ มันขึ้น feed มาเองครับ แล้วก็คิดว่าเออน่าสนใจดี <laughs> ก็เลยลองเอามาเล่นดูสักหน่อยละกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยครับ Terraria Clicker ไหนดูซิก็มีให้เลือก select file ด้วย เฮ้ย อันนี้ผมรู้สึกว่าทำมาดีนะ เฮ้ย อันนี้ผมรู้สึกว่าทำมาดีนะครับ เนี่ย มีแบบว่า select file ให้เลือกด้วยก็ เราสามารถ create new file ใหม่ก็ได้ครับอ่าฮะ duplicate ก็สามารถกด play ได้ แต่เราก็กดไม่ได้แปลว่าต้อง สร้างให้ใหม่เนาะ เอาเป็นอะไรดีอะชื่อว่า clicker แล้วกันนะ เอาง่ายๆไป แล้วก็ come from อ๋อ นี่ไง กด start ได้แล้ว ขึ้น advancement ด้วยนะ ก็ welcome ครับ โอเค มี option โอ้โหแต่เอาจริงๆ ผมชอบแบบว่าหน้า interface อันเนี้ยมากกว่า Terraria Tower Defense นะ <laughs> มันดูง่ายแล้วก็ ดูไม่ซับซ้อนดีอ่ะ แถมมันยังเป็นดูภาพแบบสไตล์แบบ 2D จริงๆอ่ะอาจจะผสม 3D เล็กๆน้อยๆแต่มันแบบว่ามันมีความขยับของต้นไม้ครับ แล้วก็มันทำให้ดูแบบ ดูว่าตั้งใจสร้างครับ แต่มันก็จาก Terraria มันไม่ใช่ Terraria จริงๆอ่ะนะอ่ะเดี๋ยวลองดู option หน่อยแล้วกันครับ VIP WIP ครับอ้าวกดไม่ได้ครับ ซะงั้นเครดิตเครดิตกดได้ option กดไม่ได้ เอ้าเอ้าทำไมเป็นงั้นล่ะอ่ะเราลองกดสร้างดู เอ้ยกด start ดูแล้วกันครับกับโหมด normal Terraria Clicker เหรอนะผมไม่ได้ยินเสียงเลยเอาโอเคเสียงมาละ อะไรอ่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ ผมนึกถึงเกมสมัยก่อนที่แบบว่าเป็นหน้าเว็บแล้วให้เรากดคลิก <laughs> เฮ้ย เกมมันก็ดูดีนะจริงๆมันผมนึกถึงเกมสมัยก่อนเลยที่แบบว่า ให้คลิกเนี่ยอ่ะ slime เนี่ยคลิกสี่ครั้ง เออใครนึกถึงเกมไอ้นี่บ้างวะที่มันแบบใช้คลิกอย่างนี้แหละเมื่อก่อนอ่ะ แล้วก็เป็นการรวบรวมของไปเรื่อยๆ อาจจะมี auto click ให้ด้วยอ่ะ เฮ้ยคิดถึงว่า <laughs> เอาจริงคนสร้างเกมฉลาดนะคนสร้างเกมนี้ฉลาดเอามาปรับประยุกต์ได้นะครับ gameplay น่าจะมีอยู่เท่านี้ครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเราก็กดคลิกไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ข้างล่างครับมีเลเวลด้วยนะครับ EXP ตัวนี้เรา 63 ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะได้ประมาณตามเวล เอ้ยตามเลือดของตัวที่เราตี ถ้าอย่างนี้ slime เลือด 2 หรือว่าอะไรเลือด 2 เลือด1เนี่ยก็เวลจะขึ้นตามเลือดเนาะเราตี slime เลือด 8 หน่วยก็จะขึ้นเวล 8 หน่วย นั่นเอง กดตีไปนี่ขึ้นเวล1แล้วครับตอนนี้เรามีไม้อยู่ 19 แล้วก็มี gel slime อยู่ 37 ครับ เวลาตอนนี้เป็น day มี dynamic โอ้โห สามารถปรับได้ครับเอาแบบว่าอยากให้ต้นไม้ส่ายไปมาไหมก็ปล่อยให้มันส่ายไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้ คืออะไรเอ่ย หืม เฮ้ย อะไรอ่ะ ขุดได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ย เกมมันทำมาดีนะ ดูดีครับ คือแต่ตอนนี้คือเราอาจจะเพราะว่าไม่มี pickaxe ด้วย มันก็เลยขุดช้า อ๋อ เฮ้ย ทำดีนะว่าไป อ๋อจำเป็นจะต้องหาพวกนี้เพื่ออาจจะมาซื้อนะครับ แล้วก็ใช้เงินด้วยใช่ไหม โอเค เราออกจากเหมืองก่อนละกัน มันคือเกมยุคสมัยก่อนที่มายำยำรวมกันเป็นเกมนี้แหละ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ อาวุธครับ เราสามารถ ครับเพื่ออัพ damage ได้ ตอนนี้เราสามารถใช้ Slime Staff ได้ครับ summon 7 damage แล้วก็เอาสาย summon ไหม เราเอาสาย summon หน่อยละกัน อ้าวครับไม่ได้เงินไม่พอ ถ้างั้นเราเอาดาบไม้ก่อนแล้วกันนะ สาย summon ต้องการเงิน500ครับ ก็คือจะ summon baby slime เนี่ยมาช่วยสู้ด้วยนั่นเอง ผมไม่ชัวร์ว่ามันไม่เห็นเมาส์ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะปรับให้เห็นเมาส์ให้นะ โอเค น่าจะเห็นเมาส์แล้วนะ <laughs> นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ slime baby อันเนี้ยสามารถ summon slime baby ได้ครับ เพื่อมาช่วยต่อสู้นะ500 บาท เฮ้ยจริงเกมมันน่าสนุกกว่าที่คิดนะ แต่เหมือนกับว่าเกมมันมี gameplay แค่นี้ทำให้คนเบื่อเบื่อเร็ว มันเป็นเกมแบบยุคก่อนเลยอะถ้าใครแบบว่า ประมาณ Gen Z ต้นต้น Gen Z ต้นต้นเนี่ย น่าจะรู้จักแบบพวกนี้นะ <laughs> ก็คือเป็นการกดคลิกไปเรื่อยๆครับ แล้วตอนกลางคืนก็มีมอนเปลี่ยนด้วย เออ แล้วดูด้านข้างครับ ตรงคำว่าโวเห็นไหม จะมีแบบว่า map อื่นๆด้วยอย่าง Desert เนี่ย เราจะไปได้ตอนเลเวล8นะครับ ตอนนี้เราเลเวล1อยู่ แล้วก็น่าจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ ก็มีซอมบี้ด้วยครับ นี่ไง ได้ดาวมา ได้ทองมาด้วยซอมบี้ โอ้ดีเหมือนกัน นี่ไงได้ทองมาอีก2ครับ ถ้าทองครบ10เราน่าจะไป craft เป็นที่ขุดทองได้นะ น่าสนใจนะเกมนี้ เอาจริงๆผมว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะ แค่แบบว่าเปิดเข้ามาก็โอเคแล้วอะ ไม่เหมือน <laughs> ผมก็ไม่ได้ว่า Tower Defense นะว่าจะแบบ ดู กากไปเลยก็ไม่ใช่ มันก็เป็นสไตล์ของมันเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันคุมธีมกว่า แล้วก็มัน เรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นธีมเกมของมันมากกว่าครับ โอเค เราได้ auto click มาแล้วครับ <laughs> วันนี้ผมอยากเอาไปถึงสัก snow biome แล้วกัน นะ เป็นการแบบ มาเลยให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเป็นยังไงประมาณนั้นนี่ โอเค ผมสบายแล้ว ผมไม่ต้องแบบว่ากดแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้ auto click ไป ยาวๆ แล้วเอาเงินให้ครบ500ก่อนครับ แล้วเราก็จะทำตัว slime staff นะ เอามาให้มันคลิกอัตโนมัติได้ โอเคครับ ตอนนี้ตังเราครบ500แล้ว เราก็จะสร้างเลยป้าบทำไมสร้างไม่ได้อะ อ๋อ โอ้โห ของไม่พอแฮะ ไม้ก็ไม่มีครับ แล้วไม้เราหาจากไหนนะ หาจากไอ้ตัวพวกนี้ โอ้โห ต้องฟาร์มอีก แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ขาดทองครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในไม้สิว่า อันนี้เรา craft ได้ยัง เอา craft ได้แล้ว craft สิ ใช้เงิน150ครับ อ่ะ แล้วก็กดใช้แล้วก็ อ๋อ เป็นการขุดแบบนี้ อ่ะฮะ แล้วขุดพวกนี้ก็คือจะได้แร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองขุดดู โอ้โห เป็นมินิเกมที่แบบ ผมว่าไปตีมอนน่าจะเร็วกว่าไหม โอเค รู้สึกว่าตีมอนน่ะดีกว่าละ เดี๋ยว end mine ก่อนครับ จริงๆมีฟังก์ชันที่เรายังไม่ได้เข้าไปดูด้วยนะ อย่างตรงเสื้อนี้คืออะไร ชุดเกราะครับ อ่าฮะ มี shield point อย่าบอกนะว่ามอนสามารถบางตัวสามารถตีเราได้ด้วยเหรอ อันนี้เรายัง craft ไม่ได้เพราะว่าไม้ไม่พอนะครับ แล้วก็มียาครับผม พวก potion เราสามารถ craft ได้นะเนี่ย อันนี้ก็คือจะเพิ่ม 40 HP อ๋อ boss fight แสดงว่ามีบอสให้เราสู้ครับ มีเพิ่ม strength ไหม <laughs> อยากได้เหลือเกินอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมฟาร์มสักหน่อยดีกว่าเนาะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวขอสำรวจก่อนแล้วกัน เป็นอุปกรณ์เสริมครับผม มี NPC ด้วยครับ ไกด์ครับ Attack on อ่ะฮะ เอาอัปเกรดได้นี่ไง ใช้ wood ลองอัปเกรดดูสิ เลเวล1 อ๋อ ทำไมผมไม่รู้จักตั้งแต่แรก <laughs> นี่แหละ ช่วยเราตีได้นะ โอเค เราก็สามารถอัปเกรดต่อได้ เราต้องการโกอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราช่วยไกด์ตีไปหน่อยแล้วกันเนาะ ไป แล้วก็เดี๋ยวเอามาอัปเกรดไกด์ก่อนละกัน แล้วค่อยไปเอาสลามประมาณนั้น อ๋อ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้อะไรมา ได้โกมา2นี่ น่าจะครบแล้วป่ะ ครบแล้ว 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 ทอง5อัน แล้วก็จะมาอัปเกรดได้ ก็จะเป็น damage 2ต่อวิครับ โอ้ ดีนะ สามารถอัปเกรดได้ต่อครับ อัปเกรดไป ก็เป็น damage 4ต่อวิครับ โอ้โห อันนี้เริ่มใช้เยอะแล้ว โอเค เราก็ปล่อยมันไปก่อนนะ อุ้ย เอ้า ทิ้งสลาม เอาตีครับ ตี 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 อยู่ๆก็เจอบอส อ่ะตาย <laughs> วายโลกหกคอย อยู่ๆไม่ก็โผล่มาเฉย อะไรวะ อุ้ยเราสร้างแล้วนี่ เราสร้างคาถาได้แล้วครับสร้างมาเลยอ้าว นี่เอ้ย <laughs> เอ้ยอุ้ยแต่โอ้โหลอง damage เท่าไหร่นะ damage 7ดีมากครับโอ้ยอย่างนี้สบายแล้วต่อไปเอ้าเราได้ gold sword แล้วนี่ เอา gold sword หน่อยไหมเอา gold sword มาเลย อ๋อแต่ถ้าสมมุติเราเอาเป็น gold sword เราก็เรียก slime ไม่ได้เอาน้อง slime ดีกว่า <laughs> น้อง slime น่าจะ ดีกว่าเยอะเลยแหละเราช่วยกดได้ปะ อ๋อเราช่วยกดได้เหมือนกันก็โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปเราอยากได้สาย summon อะ สาย summon ต่อไปคือไหนเอ่ยอันนี้ โอ้สาย summon ต่อไปคือต้องไปที่ snow เลยครับโอ้แต่เราเลเวล10แล้วนะ เราไปด่าน desert เลยแล้วครับผม มาแล้ว โอ้ด่าน desert มอนก็ค่อนข้างที่จะ ยกระดับมากขึ้นนะครับเนี่ย วันนี้ damage 20ครับ โอ้แต่ อยากเลี้ยง slime <laughs> อันนี้คือต้องการทอง25แล้วก็ต้องการดอกไม้อันนี้30เนาะ โกอีก3สวยโกอีก1ครับ โกอีก1ดูที่เราได้โกมาเท่าไหร่ละ เราได้โกมา30โอ้ น่าจะได้จากฟาร์ม slime เราด้วยป่ะนี่ไงได้ด้วยเราก็จะอัปเกรดไกด์ได้แล้วครับอัปเกรดไป เลเวล4ละไกด์เราอันนี้ก็อัปเกรดได้อีกนะ อัปเกรดอีกครับไปพอตรงนี้อุ้ยอีกนิดเดียวก็อัปเกรดได้แล้วไกด์เรา damage 10แล้วว่ะ <laughs> damage สูงมากนะครับแล้วไหนดูซิอันนี้ก็เนี่ยทองเราครบแล้วขาดแค่ดอกไม้ข้างล่างครับก็คือเราต้องเลเวล16ก่อนอีกนิดเราก็เลเวล16ละ รอเลย ในส่วนของชุดเกราะทองเราก็ craft อยู่แล้วนะ ตอนสู้บอสเราจะได้แบบถึกขึ้นไง เลเวล request เลเวล4อันนี้เกาะนี้จะดีกว่าแฮะเกาะกระบองเพชรงั้นเราเกาะกระบองเพชรก่อนไหม เรารอเกาะกระบองเพชรไปเลยแล้วกัน อุ้ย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  ตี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  ตีตีบอสตีบอส อุ้ยกินเลือดกินเลือดกินเลือดโอเค ตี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 เฮ้ยอ๋อเรากดคลิกโอ้ยเฮ้ยระบบเกมดีนะ อ๋อกดไม่ได้โอเคใหม่ใหม่ โอ้เสียงค่อนข้างดังเลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าทะลุไมค์เข้ามาไหม โอ้ดูดิระบบเกมใช้ได้นะครับเนี่ย โอเคกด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 ปั๊บนี่ โอ้เป็นเวลา stop time เฮ้ยดีว่ะเกมดี อุ้ยเกมเขาดีมากนะครับเนี่ยเราก็เคลียร์พวกนี้ได้ เคลียร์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  เอาไงล่ะ King Slime บอกไม่กลัวหรอกเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยค่า King Slime ได้โอ้ slime มา30ทองมา8ครับแล้วบวก EXP อีก200แล้วได้ทองมา150ใช้ได้เลย เดี๋ยวจริงทำมาดีนะครับดูแอนิเมชันการตีก็ค่อนข้างจะ smooth นะคือแบบตีลงมาแล้วค่อยยุบออกไปเห็นปะ ผมชอบนะผมชอบเกมนี้ ทำมาค่อนข้างดีเลยแต่คนน้อยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเกม clicker เนาะมันทำ ผมไม่รู้ว่ามันทำง่ายหรือทำยากแต่เท่าที่ผมรู้ก็คือแอนิเมชันมันดีใน2แอนิเมชันเนี้ยน่าจะทำค่อนข้างต้องตั้งใจทำอ่ะ แล้วก็ผมว่ารูปแบบเกมอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นในการทำอะเนาะ เช้ายังตอนนี้ลงเหมืองมาอ้าวเช้าแล้วเราก็จะไป snow biome แล้วผม มา เดี๋ยววันนี้ขอเอาอาวุธอันนี้ให้ได้ก่อน เป็นอย่างสุดท้ายนะ นี่อันนี้เป็น summon ครับ summon damage 34ครับผม โอ้ โอเคครับ ตอนนี้ผมว่าผมเก็บดอกไม้ครบแล้วนะ เดี๋ยวเรามา craft กันดีกว่าครับกับ Freak Staff ใช่ปะอ่ะ craft เลย นี่ แล้วเราก็จะ <laughs> ได้น้องตัวนี้มาใช้นั่นเองครับผม โอ้ย เอาว่ะถ้าสมมติเราช่วยคลิกอีก โอ้โห damage เยอะกว่าแบบอันที่แล้วเยอะเลยอะ ดีมาก โอเค เอาเป็นว่าผมว่าเกมนี้เนี่ย map นี้เนี่ยต้องเรียกว่า map สิ เพราะว่าเรียกว่าเกมไม่ได้ map นี้เนี่ย ดีกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเกมยุคเก่าแล้วผมคิดถึงแล้วมั้ง ผมก็เลย เล่นมาได้ถึงตรงนี้นะ <laughs> แล้วผม อุ๊ย เอ้า บอสมาพอดี เดี๋ยวขอสู้บอสก่อน ตีไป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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีกมาเอาได้โอเค ตีไปตีไปตีไป ตีไปตีไป ได้ครับโอเค บอสมาพอดีเลยเหมือนไม่อยากแบบไม่อยากให้จบคลิปอะ เดี๋ยวตีไปก่อน เรามีชุดเกราะอยู่ครับ เราชุดเกราะเราไหวอยู่ โอเค คลิกไป โอเค ตีไปตีไปตีไป แล้วผมบอกว่าผมชอบนะ <laughs> แล้วผมบอกว่าผมชอบนะอย่างเงี้ย โอเค เราชนะแล้วครับผม เรือหัน ได้ดอกไม้มา5แล้วก็เอ้ย ได้อะไรมาด้วยอ่ะ Eye bone ครับผม อะไรสักอย่างน่าจะเอาไว้ทำของได้นะ แต่ผมว่าวันนี้ก็พอเข้านี้ก่อนละกันนะครับนะ ผมว่าเป็นเกมที่ดีกว่าที่คิดนะครับ เป็นแบบที่ดีกว่าที่คาดไว้เลยอะ่ะ ผมก็นึกว่าจะแบบเข้ามาแล้วเป็นแค่คลิกงั่งๆนะ แต่ผมมันก็อาจจะคล้ายๆที่ผมคิดไว้แหละ แต่ ด้วยความที่ระบบมันทำให้นึกถึงเกมสมัยก่อนนะครับ มันก็เลยสนุกกว่าที่คิดไว้นั่นเองนะ แล้วแถมมีระบบอื่นๆด้วยอย่างระบบการขุดเหมืองครับ ระบบใส่ชุดเกราะ ระบบ potion นะ NPC ก็มีครับ แต่มันก็คือเกมที่การเอามันก๊อป Terraria มาวาง แต่ก็แค่เปลี่ยนรูปแบบเกมอะครับ มันใช้คอนเซปต์ก็คือเอามอน Terraria เอาอาวุธ Terraria เอาทุกสิ่งทุกอย่างใน Terraria มาใช้ แล้วก็เอามาเปลี่ยน gameplay ให้เป็น clicker ประมาณนั้นนะ <laughs> เราบอกมาขยายสาขาไปเยอะนะครับ ทีแรกผมเห็นเกมนี้เนี่ย ผมก็จะผ่านแล้ว แต่ผมมันไม่รู้สิด้วยความตังหงิดใจอะแบบอยากลองกดเข้าไปดูนะ Terraria Clicker เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้เลยกันนะครับ เอาไว้เจอกัน part หน้านะครับ ใครที่ไม่มีเกมอะไรเล่นก็ลองมาเล่นเกมนี้ได้ครับ สนุกกว่าที่คิดไว้นะ ไว้เจอกันครับผม